โอเค สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ G4U นะครับผม วันนี้เรามาอยู่กันใน NBA 2K24 My Career กันใน part ที่ 6 นะครับผม แล้วโอ้ยอะไรเนี่ยพี่ โอ้ยเดินชนด้วย บ้าบอ วันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กับทางด้านของยูดิวะเรนะผมกับการจะต้องเล่นกันกับทางด้านของทีม Golden State Warrior นะ แต่เป็นสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนนะผมหลังจาก part ที่แล้วเนี่ย ผมทำลายสถิตินะครับผมการยิง 3 แต้มนะครับผมในเกมเดียวของเคลย์ทอมสันไปได้เป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมจริงๆอ่ะจบจากนั้นมันมีมากกว่านั้นอีกครับคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันว่าคืออะไรนะฮะนี่ครับผมคุณผู้ชมนะฮะผู้ที่ทำแต้มได้เยอะที่สุดใน 1 เกมไม่ใช่วิชแชมเบอร์เลนอีกต่อไปแล้วนะผมแต่เป็นยูดิวะเรนะครับผมที่ทำไปได้ถึง 123 แต้มในเกมเดียวนะครับผมบ้าไปแล้วครับผม <laughs> คือต้องบอกก่อนว่าตอนนั้นอ่ะผมไม่ได้กะจะอัดนะผมกะจะเล่นแล้วก็เก็บค่าพลังไปเรื่อยๆ ปรากฏว่าแมตช์นั้นโอ้โห ผมไม่ได้อัดคุณผู้ชมดูด้วยเพราะว่ามันน่าจะน่าเบื่อคุณผู้ชมนะเพราะว่ายูชูต3แต้มอย่างเดียวเลยครับผม3แต้มรัวๆๆจนคือทำแต้มเนี่ยถ้าจะ layup สัก2ครั้งมั้งที่เหลือคือ3แต้มหมดเลยครับผมคือวันนั้นมือมาจริงๆครับผมวิลต์แชมเบอร์เลนเนี่ยเคยทำได้เยอะที่สุดอยู่ที่100แต้มต่อเกมและเป็นสถิติที่ยังไม่เคยมีใครในโลกนี้มาโค่นได้นะผมคนที่ใกล้เคียงที่สุดนั่นคือโคบี้ไบรอันใช่ไหมครับผมแต่ว่าเรย์เนี่ยก็สามารถเอาชนะโคบี้ไบรอันมาก่อนได้แล้วในเกมที่แล้วเลยครับผมที่เล่นกันนะครับผมก็คือทำได้87แต้มนะฮะเสร็จแล้วพอ ต่อจากแมตช์นั้นเท่านั้นแหละครับผมเจอกับคาวาเลียอีกรอบหนึ่งนะครับผมเรย์กดไปทั้งหมด123คะแนนนะผมจริงมันมีฉากด้วยนะแต่ว่าผมกดอัดไม่ทันจริงเพราะว่าตอนนั้นไม่ได้กดเปิดโปรแกรมOBS ขึ้นมาด้วยนะผมมันเลยไม่ทันนะฮะก็น่าเสียดายครับผมก็คือทำได้เรียบร้อยแล้วนะผมกลายเป็น นักบาสที่ทำแต้มได้เยอะที่สุดในโลกไปแล้วนะผมใน1เกมนะที่เลขสวยเลยครับผม1 2 3นะครับผมและไม่ใช่แค่นั้นนะครับผมแต้มในการทำ3แต้มใน1เกมเนี่ยก็ตกอยู่ที่41ลูกเนี่ยแล้วผมเกิดจากแมตช์ที่เจอคลีฟแลนด์คาวาเลียเนี่ยแล้วครับผมเรนะครับผมกดไปคนเดียว41 3แต้มนะครับผมโอ้โหต้องบอกว่าแม่งโอ้บ้าไปแล้วครับผมโหดจัดนะเนี่ยครับตอนที่เราทำลายสถิติของเคลย์ทอมสันได้เนี่ยเราก็ทำได้จากการที่เจอกับคาวาเลียใช่ไหมผมนัดนี้นะครับผมที่ทำลายสถิติของวิชเบเลนได้เนี่ย ทางด้านของเรเนี่ยกดไปนะครับผมทำให้ Golden State เนี่ยเอาชนะทางด้านของคาวาเลียไปได้ 156ต่อ75 เลยนะครับผมโอ้โหและตอนนี้ Warriors ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งของฝั่งตะวันตกเป็นที่ เอ้ยถูกแล้วตะวันตกนะครับผม Western Conference ครับผม ชนะ 10 เกมรวดเลยนะครับผมยังไม่แพ้ใครเลยนะฮะสุดยอดมาก โอเคครับผมและเกมในวันนี้ที่เรากำลังจะเล่นนะครับผมเป็น key game สำคัญด้วยนะครับผมจะเจอกับ Minnesota Timberwolves นะครับผมเป็นหนึ่งทีมที่ต้องบอกว่าพวกเขาแข็งแกร่งแล้วก็มีตัวผู้เล่นดีๆเยอะมากนะครับผมมีเป้าหมายของเกมนี้ด้วยนะครับผม It's a tall order มันเป็นเป้าหมายที่ค่อนข้างยากนะ แต่ว่าถ้าคุณสามารถทำแต้มได้ 60 แต้มขึ้นไปในเกมนี้นะครับผมคุณจะเป็นผู้ที่ลงสถิติอีกแล้วทำลายสถิติอีกแล้วเหรอสำหรับคนที่ทำ 60 แต้มติดกันได้ที่สุดในประวัติศาสตร์ของ NBA เลยนะครับผม โอ้โห กูชอบอยู่แล้วเนี่ย นักทำลายประวัติศาสตร์เนี่ยจัดไปครับผม โอเคครับผม และตอนนี้ระดับความยากที่เราเล่นอยู่เนี่ยคือ All Star ใช่ไหมฮะ ยูก็ยังไม่กล้าวัดเกินไป ยูจะขอเพิ่มขึ้นมาเป็นซูเปอร์สตาร์ก็แล้วกันนะครับผมนะ ผมยังไม่มั่นใจในฝีมือตัวเอง เพราะอย่างที่บอกว่าผมไม่ได้เก่งเกมนี้มากขนาดนั้นนะ แต่จะขอวัดใจคุณผู้ชมเพิ่มแล้วกันนะ ก่อนแมตช์นี้แมตช์ key game ด้วย เราจะปรับเป็นซูเปอร์สตาร์นะครับผม และถ้าเราเก่งขึ้นมากกว่านี้เนี่ย เดี๋ยวก็อาจจะไป Hall of Fame เลยก็ได้นะผมไป เอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้เรามากันอยู่ที่ Chase Center นะครับผม มาดูเกม NBA ในฤดูกาล 2023-2024 กันนะครับผม ระหว่าง Minnesota Timberwolves นะครับผมจะบุกมาเยือนทางด้านของ Golden State Warrior นะครับผม Warrior ยังไม่แพ้ใครติดต่อกันมาแล้ว 12-13 เกมแล้วนะครับผม โอ้โห ต้องบอกว่าฟอร์มของยูดิวะเรตอนนี้นี่คือเข้าฝักสุดๆนะครับผม มารวมตัวกันกลายเป็นแก๊ง Splash Brother ใน generation ใหม่นี่ต้องบอกว่าโหดมากๆนะครับผม สถิตินี่คือต้องบอกว่าทำลายทุกอย่างไปหมดแล้วนะครับผม 3 แต้มที่ดีที่สุดและยิงทำลายสถิติของวิลต์ แชมเบอร์เลนที่ครองมาได้นานกี่ศตวรรษแล้วก็ไม่รู้นะครับผมทำเกิน 100 แต้มใน 1 เกมไปได้แล้วนะครับผมโหดจัดๆวันนี้นะครับผมภารกิจสำคัญคือต้องยิงให้ได้ 60 แต้มนะครับผมเราจะสร้างสถิติยิงมากกว่า 60 แต้มใน 1 ฤดูกาลได้อีกแล้วครับผม มาดูกันเรื่อยๆว่าสถิติอะไรบ้างที่จะถูกทางด้านของเรทำลายอีกนะครับผมโอ้โหให้มาแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดโอ้แต่ว่าจุดอ่อนอันใหญ่หลวงคือเกมรับมันไม่ได้เรื่องเลยนะครับผม <laughs> มีแต่เกมรุกอย่างเดียวครับเรนะฮะ ซึ่งเกมรุกก็ไม่ใช่ไดไหนด้วยครับ มันคือการยิง 3 คะแนนที่เป็นโอ้โหพระรามแผงสอนมาแล้ว เฮ้ยเกมรับนี่ไม่รู้จะช่วยเพื่อนยังไงเลย ก็ฝากผีฝากไข้กับเพื่อนไว้ก่อน รีดนะครับผมใส่เข้าไปอีกลูกนึงอีกเฮ้ยมันรับกระจอกนี่หว่า ใช่สิแต่ในเมื่อฉันรู้ว่าฉันรับกระจอก ฉันก็ไม่รับยังไงล่ะ ฉันก็3คะแนนสู้ไปดีเป็นไงล่ะฮะ
You could have used a better angle on that pass.
2 ลูก แต่ว่าทางด้านโกลเด้นมาทางด้าน3แต้มนะครับผมดูฮะนำ4-6เฉยเลยครับผม แต่ด้านในนี่คือโอ้โหรั่วโอ้โห ทั้งรูนี่ทั้งกู แม่งเอ้ยโดนหลอกคู่เลย มาครับวิ่งตัดไหนนั่นไง โดนแล้วโอเค All Star ไม่เล่นแล้วตอนนี้ Superstar เข้าไปแล้วครับผมโดนก่อนแล้วนะครับโอ้โหวิ่งดักจัดเลย มาอีกทีฮะเดมอนกรีนโอ้โห2ลูกเลยเย็ดแค่ไม่เข็ดเลยไงวะเนี่ยทีมกู และโดนอีกแล้วครับโอ้โห steal ได้2ลูกนะฮะแล้วก็จัดเลย โกลเด้นโดนยัดโอ้โหโดดเป็นกุ้งเลยกูใจเย็นใจเย็นแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดใส่ใหญ่แล้วครับผมมาที่มิลตันมิลตันเจออยู่กับวิกกินส์ให้มาแอนโทนีคาวไม่ลงครับผมทาวดิคาวอันนี้ทาว <laughs> มันเรียกชื่อเขาทำไมวะเนี่ยเคอรี่ให้มาที่เรเอ้าโล่ง เรียบร้อยครับผมมาซูเปอร์สตาร์มึงอย่าปล่อยกูนะกู shoot นะ ไม่บ้าครับผมไม่บ้าครับโอ้โหหยุด shoot โอ้โหไม่ลงเหมือนกันฝืนฝืนเกิน ดูครับแล้วเราเปิดเข้าโซนแล้วด้วยเอาตูดกูไปกินทีนึงครับผมเรบอก ปิดแน่นปิดแน่นเหลือเกิน อ่ะฝากก่อนนะปิดแน่นไม่กล้าขึ้นห่างเปล่าห่างนะจ๊ะห่างนิดนิดหน่อยหน่อยพี่ได้หมดนะน้อง <laughs> ไม่บ้าครับมิลตัน มิลตันดวลกับลูนี่และโอ้โหตัวเล็กกว่าเยอะครับผมรีดกับเคอรี่คนละไซส์เลย สตีเฟนเคอรี่ พิรี่โอเคให้มาที่ MP เรดึงจังหวะสวยครับ3คะแนนแค่นั้นพอ แต้มวันนี้สูสีนะครับผม12-15นะครับผม Golden State ขึ้นนำใหม่แล้วนะฮะโอ้แต่ว่า โอ้โหนิดเดียว นึกว่าจะถึงนะลูนี่เมื่อกี้ ไล่มาเป็น14-15นะฮะกะแล้วว่าแมตช์นี้จะต้องเดือดนะเพราะว่ามินนิโซตาเขาไม่ได้ห่วยไงไปเอ้าทำไมไม่ dunk ลงไปล่ะพี่ <laughs> โถ่ ไม่ครับผมแอนโทนีเอ็ดเวิร์ด เจอกับทอมสันนะครับผมตอนนี้ splash brothers ไม่ครบว่ะพี่รี่ไปพักนะครับผม ขึ้น เป็นทอมสันนี่แหละลงมาแทนนะครับผมพี่เคลโอเคให้มาที่เรครับผมห่างมึงโดน ห่างมึงโดนกูบอกเลย ได้อยู่นะซูเปอร์สตาร์โอ้โหโอเคกูไม่น่าพูดเลยโอ้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่นำอยู่14-23นะครับผมให้มาที่เรในเมื่อตอนนำโมเมนตัมมาต้องรีบครับผมเขาเรียกมือกำลังร้อนนี่โอ้โหแม่งขอเวลานอกเลยครับผมมือกำลังร้อนไงเขาเรียก hot hand นะ เฮ้ยบ้าจริงๆขอไว้ตั้งนานแล้วก่อนจะโดนลูกนั้นไม่ทันแล้ว 26-14 นะผม hot hand เดี๋ยวกูต้อง hot ให้ได้ต่อด้วยฮะ มาดูกันใน quarter ที่2นะครับผมหักอู้ดักคืนได้บ้างแล้วสวนกลับไปครับผมโอ้โหโคตรไวเชี่ยดีว่าเราไวเหมือนกันนะครับผมต้องรีบขึ้นเลยอะ โอเคผมเห็นเนื้อซูเปอร์สตาร์มันเข้าถึงตัวไวกว่า All Star นะเนี่ยโอเคลูกที่2กินก่อนครับผม ดีว่าผมมีเบเจสการ์ด up เยอะอยู่เหมือนกันนะ มีอยู่ประมาณเกือบทองแล้ว โอ้โห จังหวะนี้ โอ้โห อีหือ วงในตัวโคตรใหญ่เลยครับผม ข่าวอันนี้นี่ทาว ใหญ่มากและชูดดีด้วยนะ เอานี่อะไรกูชูดใส่หน้าไปก่อนเลย มาปะล่ะโล่งๆ ขึ้นไหม รีดเจออยู่กับใครว่ากรีน ถ้าเป็นเดมอนน่ะได้อยู่ครับ แต่ว่าถ้าเป็นพี่รี่กับเราเนี่ย <laughs> โดนทับแบบทับเละเอา3คะแนน เรียบร้อยครับผมปล่อยได้ยังไง ปล่อยได้ยังไง
Doing a great job delivering for this team, productive and efficient.
สถิติมันก็ฟ้อง อยู่ครับว่าปล่อยบ่ ได้ step back shoot แม่งเอ้ยกูว่ากันดีแล้วนะ มาอีกแล้วมิลตันนี่พลิ้วมาก ให้มาคาวแอนโทนีทาว ให้กลับมาที่บราวน์ไปเองเกมรับช่างแม่งโอ้ยได้อยู่อ่ะโอ้ คือเมื่อกี้ผมกันแบบสุดชีวิตแล้วได้แค่นั้นจริงอะอ้าวห่างนะห่างนะกูวัดระยะอยู่เมื่อกี้กูวัดระยะอยู่ <laughs> โอ้โหโล่งโดนแล้วไม่รอดไม่รอดไม่รอด เกมรับไม่ใช่จุดเด่นของทั้งเรย์ทั้งโกลเด้นสเตทอยู่แล้วครับผมแต่ว่าเราเน้นว่าทำแต้มแม่งให้คนอื่นตามไม่ทันดีกว่าอุ้ยหลอกสวยเสร็จกู เรียบร้อยครับผมโอ้โหสุดยอดนะ40 แต้มไปแล้วนะครับผมอย่าลืมว่าวันนี้เป้าหมายเราคือ60 แต้มนะฮะ60ได้ปุ๊บสถิติโดนทำลายอีกแล้วเอา3โล่งๆเสร็จเลยครับผมระยะไหนก็ได้ มาอีกไหมมาอีกไหมมิลตันโอเคเอาไปเถอะเอาเอ้ยได้อยู่ได้อยู่โอ้ยเวลาโดนเกมรับทีไรนี่กูเสียวเอ้ยไม่ให้ด้วยเอาให้พี่รี่ครับผมเอาดิ splash brothers ลงครบครับ splash brothers ลงครบเกมเอ้ยโดนจกจากมือจกจากมือ ว่าชอบจกมาขอบอลกลับหน่อยวิ่งกลับ3คะแนนเรียบร้อยลงไปเลยเท่าเพอ่ะ โอ้โห3มาเอาไม่ลงเหมือนกันครับ เดี๋ยวทีมเรามันเด่นเรื่อง3อยู่แล้วเอ้ยด้านในเดี๋ยวจะหาว่าไดไม่เป็นไดไม่เป็น
Their analytics people had to love breaking down.
มาไหมมาไหมซูเปอร์ส ตาร์
I thought they exposed every weakness in the defense.
ก็ไม่เท่าหลังเปล่าวะ โอเคกูไม่น่าพูดเลงดองแล้ว
I know that I can make guys around me better.
20 แต้มโอ้โหจริงแม่งนำ เยอะกว่านี้ได้นะมันเอาอยู่
Cat says we complement each other.
เหมือนกันเนี่ยดูดิ
He's a generational
ไม่ไหวครับไม่ไหวถ้าโดนได้แบบนี้ผมตายครับ <laughs> เพื่อนต้องช่วย มึงได้ใส่กูเหรอมิลตันฮะมึงได้ใส่กูเหรอมึงได้ใส่กูเหรอฮะรู้จักพระรามน้อยไปแล้ว รีดนะครับผม รีดเจออยู่กับแอนดรูวิกกินส์อย่าโอ้โหกูพลาด ตามองอยู่แป๊บเดียวหลุดเลย
All around great effort.
มาทางด้านของเรย์ยืนอยู่กับมิลตันโอ้จิบจับแน่นแล้วจับแน่นแล้วผมชูไม่ได้นะฮะจับแน่นแบบนี้ไม่รู้อ่ะกูชูดใส่หน้าเอ้าเข้าเฉยโอ้ ชูดใส่หน้า แอนโทนีเอ็ดเวิร์ด จะจบ quarter ที่ 2 แล้วนะครับผมให้มามิลตัน แม่งเฮ้ยมาสกรีนอีกแล้วไม่เป็นไรกูเดินบังขึ้น ไม่ลงโอเคนึกว่าลงเหมือนกัน เพราะว่าตัวเราเล็กแล้วก็ wingspan เราไม่ได้เยอะอยู่แล้วด้วยนะครับผมเขาชูตข้ามหัวง่ายมากอยู่แล้วแต่ว่าเรายังนำอยู่นะครับผม 67-45 นะครับผมถือว่าเป็นอีกวันที่ทางด้านของเรย์เล่นได้ดีมากๆนะครับผมถึงแม้ว่าจะเพิ่มระดับความยากนะก็ยังเขาเรียกว่าเอาอยู่ได้อยู่ <laughs> ยังเอาอยู่อยู่ <laughs> เพราะว่าอะไรเพราะว่าเรายัง hot hand อยู่ครับผมคือผมยังกด3แต้มลงเรื่อยๆอยู่ไงแต่ว่าถ้าไม่ได้มี3แต้มเนี่ยตายอยู่เหมือนกันนะผมเล่นไม่ถูกเหมือนกันเดี๋ยวมาดูกันต่อในครึ่งหลังครับผมว่าจะเป็นยังไงนะครับ
Really got the look
โอเค
he wanted.
ไม่ได้มีสูตรอะไรนะครับผมผมเล่นสู้อีก2ช่องไม่ได้อยู่แล้วจะเป็นช่องคุณริวหรือว่าเป็นช่องคุณเอกนะครับผมเอา3คะแนนมาครับผมสู้ด้วย3แต้มอย่างเดียวครับบอกเลย แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดเนี่ยคือเกมด้านในสู้ไม่ได้โอ้ยังได้อยู่โอเค
Just a solid performance on the interior.
คือเนี่ย จุดอ่อนนะ คือจะมีเรในทีมอ่ะคือเพื่อนต้องมาช่วยบีบตลอดนะ
The rebounding has been off the chart.
ผมดันสู้ไม่ได้เลยครับ <laughs> เพราะเราเอาทุกอย่างไปบวกในการคล่องตัวแล้ว3แต้มอย่างเดียวเลยอุ้ยเรียบร้อย60คะแนนแล้วครับผม สถิติเดี๋ยวต้องมาดูกันนะว่าท้ายเกมมันจะมีสัมภาษณ์อีกหรือเปล่า <laughs> เอาขึ้น ไม่ลงเอาโอ้แต่ว่าอย่างนี้เอาออกด้านนอกสวยเลยจ้าเรียบร้อย
I tell you what, he
<laughs> ขนาดออลสตาร์ยังโดน มาขอเรียก pick and roll สกิเอ้ยทำไมวิ่งอย่างนั้นเล่าปะโทวิ่งผิดด้านขอฝากก่อนเลยครับผมที่เคอรี่ โอ้โห2ลูกสบายฮะ มิลตันให้มาโอ้โหโล่งโล่งโล่งอย่าปล่อยโล่งขนาดนั้นกูเองเลยที่ผิด เพราะฉันเองแหละฉันขอโทษโอ้โห มาครับเรให้มาที่ทางด้านของเอ้า โอ้อะไรอูไม่ลงปะโถเอ้ยเมื่อกี้ให้อย่างสวยแล้วนะ
The second half.
อย่างว่าครับคือขนาดเควาลูนี่ผมว่าก็ไม่เหมาะที่จะเล่น alley-oop นะทีมเนี้ยทีนี้มัน small ball จริงๆอะ สำรองแบบดิวิเซนโซอะไรพวกเนี้ยแม่งก็คือแบบลงมาเพื่อยิงสามอะ คาวแอนโทนีเท้าโอ้โห นานี้
Big time over the years.
มา เรียกหน่อยครับผมตอนนี้คือจะเอาภารกิจเล่นโอ้โหเดมอนก็ไม่ได้ครับ บ้าบอและโดนไหมกูโดนมันทำให้เห็นเลยว่า alley-oop มันแบบนี้โอ้โหไอ้เปรต มาอีกแล้วโอ้โห quarter ที่3เราอะเล่น quarter ที่3ไม่ค่อยดีทุกทีเลยครับผม มักจะโดนยัดอย่างเงี้ย ไม่ปะล่ะ แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดรีดโอ้โหด้านในกูไม่ไหวว่ะโอ้โหแม่งยัดไม่หยุดเลยนะยัดเนี่ย เดี๋ยวเหมือนว่านั่นเกมต้องเอากลับมาหน่อยอะไม่ลงแล้วด้วยเอาล่ะครูสวยแล้วครับผม <laughs> มือไม่มาแล้วตอนนี้ คือถ้าสามไม่มาเนี่ยที่ผมโดนอัดไล่มาเยอะมากแล้วนะเดี๋ยวด้านในเดมอนเอาหน่อยโอ้โห คือค่าส่งเราก็น้อยด้วยไง <laughs> มานี่มานี่ขอบอลขอบอล3คะแนนโอ้โหแย่แล้ว ขวัญกำลังใจกูเริ่มแตกกระเจิงแล้วเริ่มชูตไม่ลงแล้วครับผมคุณผู้ชมด้านในโล่งอีกโดนอีกโอ้โหมาเป็นชุดเลยไอ้เปรต เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะช่องว่างมันเริ่ม ลดเยอะเกินไปแล้ว3คะแนน เอาหน่อยเว้ยให้มันห่างแบบ20แต้มหน่อย คือผมเห็นหลายช่องแล้วที่แบบว่าห่างแบบห่าง10แต้มก็โดนตามทันอ่ะ โอ้โหเนี่ยไงเราต้องเอาให้ขาดครับผม <laughs> ต้องขอเวลานอกเลยครับผมสตีฟเคอร์เพราะว่า quarter นี้ต้องบอกเลยว่าเราทำแต้มสู้ทางด้านของโอไอมินนิโซต้าไม่ได้เลยฮะ มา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 นี่ไงเล่น สตีฟเคอร์ไปบอกไปแล้วว่าผ่อนคลายลงหน่อยครับผมนะรู้สึกจะตึงกันเกินไป เดมอนให้กลับมาที่เร เรนี่แหละที่ตึงชูตไม่ลงเลยครับผมเมื่อกี้ quarter ที่3เอากลับไป เรื่องอย่างนี้ดิวะ alley-oop เนี่ย
Athlete who's gotten himself into great shape.
แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดให้มาโดนฉกเรียบร้อยขอเวลานอกดูเหมือนจะได้ผลนะฮะเนี่ยให้มาวิกกิน ดังไป อัดมันเข้าไปให้มัน มาไหมโอ้โหโล่งแบบนี้สวยแล้วนั่นไง นั่นไงนี่ไอ้พวกนี้ก็แม่นเหลือเกิน เหลือนาทีกว่าๆแล้วครับผมใน quarter ที่3อยากให้หมดจังเลย quarter นี้แม่งเอ้ย กูโดนอัดไม่หยุดเลยครับ มาขยิบหลอกเอากลับไปเดมอน เดมอนเอาไปครับผมเดมอนเกรน5 assist โอ้แม่งโดนอีกแล้วว่ะไม่ลงไม่ลงโอเค rebound ได้โดยเดมอนกรีนนะครับผมกรีนให้มาที่เร ต้องเอาหน่อยว่ะต้องลง มาหน่อยเชี่ย ไม่ลงเลย ขึ้นมาล่ะขึ้นมาล่ะเอาเหรอแม่นเปล่าแม่นบ่ไม่แม่นนะ เหลืออยู่20กว่าวิ เดมอนกรีนเข้าโซนแล้วด้วยนะครับผมพี่เด ให้มาที่เรครับผมผมขอนิดนึงแล้วกัน ปิดเองเลยให้กลับมาที่เคล เคลกลับมาที่ทางด้านของเร3คะแนนโอ้โหไม่มาแล้วว่ะ <laughs> ไม่มาเลยครับผม บ้าจริง quarter นี้ผมชูตไม่แม่นเลยอะ บ้าจริงมันทำอะไรกูวะเนี่ยไม่ลงหมด quarter ที่3ไปก่อนนะผมให้มีเวลาหยุดก่อนเพราะตอนนี้มือไม่มาแล้ว คือถ้า3ไม่มาเนี่ยผมมีปัญหานะครับผมบอกเลยเพราะว่า <laughs> กูสู้ได้ด้วย3ไงเรามัน shooting guard เพื่อ shoot จริงๆอ่ะ3ไม่มานี่คือชิบหายแน่ๆครับผมบอกเลย
Coming up with steals.
มา
It has
quarter 4 เอาหน่อยครับผมแต่ว่าแต้มมันขาดแล้วแหละแต่ว่าผมขอถือว่าซ้อมมือตัวเองด้วยเพราะว่าเราปรับเป็นความยากซูเปอร์สตาร์แล้วเอ้ยสวย เยี่ยม ปล่อยแล้วครับผมมันเริ่มมาประกบเราเยอะขึ้น แล้วก็พอมาประกบเราเยอะขึ้นมันไปเล่นทางด้านของเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนกับเล่นวงในซะเยอะมากกว่า มาปะล่ะขึ้น เชี่ย ข่าวจะที่เท้า มาอีกไหมมาเอ้ยโดนฉกโดยคริสพอลสุดยอดไปไหมเอาไม่ไปโอ้โหมาได้เลยพี่ ขึ้นยอดไม่มี dunk นะครับผมบอกก่อนตัวนี้ dunk ไม่ได้นะฮะบอกก่อนเลย
He deals it with conviction.
เร ยังไงจ๊ะแม่งตามแน่นไม่เป็นไรพอมันตามเราแน่นด้านในก็จะมีช่อง ดึงไว้ดึงมาอีกทีนึงมีช่องขอช่องเอ้ย เคลทอมสันให้มาที่เร โอ้ยังไงวะเนี่ยเล่น ไปที่ช่อง นั่นแหละโอ้ยเกือบไม่ได้ เกือบไปเกือบไป
See more first round upsets
โอเคมันเริ่มประกบ
by favoring lower seeds that happen to be playing well at the right time.
แน่นแล้ว มันเริ่มประกบ อู้สวยครับ ความไวเรและ ให้มา คนเดิม sorry โอ้ โห 3ลูกรวด
Such a winning team first.
เลยนะ นี่ไง เฮ้ยไม่แน่นะ double double อาจจะได้นะเนี่ยเกมเนี้ยทำมันเล่นไปเอาไปหน่อย sorry ขึ้นไหมขึ้นไหมไม่เป็นไรเอ้าโหแม่งโดนตบออกจากมือเลยครับผม โดนเลยโดนลงโทษ มันไม่หวังชนะแล้วมันหวังเอามันอย่างเดียวแล้ว คาวแอนโทนีทาว ก็จริงๆเขาก็สู้นะเป็นโอ้โห คือห่างประมาณนี้เนี่ยห่าง20แต้มมัน30แต้ม
Spirited performance,
ไปอีก
and it really ignited
ง่ายๆ alley-oop ไม่หยุดครับผมอีกลูกเดียวได้ double double แล้วนิดเดียว มาหน่อยมาหน่อยช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยโอ้โหแม่งหลุม2ด้านในโล่งๆเอาดิเอาดิโอ้ยแม่งทำไมไม่ shoot เกือบไปแล้ว
Create for others has been the story of this game.
เรียบร้อยครับผม double double และ 68 แต้ม 10 assist 1 rebound 2 turnover
him to continue
ด้านในที่แอนโทนีเอ็ดเวิร์ดนะ เขาชื่อแอนโทนีใช่ไหมผมว่าผมใช่นะผมว่าผมจำได้อยู่ว่าชื่อแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดนะ แล้วก็คาแอนโทนีทาวจำได้ว่ามันมีแอนโทนีอยู่2คนในทีมอะ ไปแล้วเอ็ดเวิร์ดให้มาที่รีดโอ้โหเอาไม่ อยู่จริงว่ะ
Anthony Edwards showing you that I've got some playmaking in my toolbox.
เพื่อนมันก็ตัวเล็กกัน เกือบหมดเนี่ย
Nice pass.
คริสพอลพี่พอลครับขอหน่อยครับเดี๋ยวผมเล่นเองพี่โอเค จะจบแล้วนิดเดียว ดึงไว้ดึงไว้3คะแนนไม่ลงอีกโอ้โหแต่ว่า quarter 3 quarter 4มือไม่มาดีว่าเรา hot hand ใน2 quarter แรกนะครับผมเลยเอาชนะไปได้ครับผมจริงๆก็ถล่มทลายอยู่นะ120-87นะครับผมโอ้โหก็47แต้มเลยป่าวะที่เราชนะไปได้เนี่ยแต่ว่าผมปรับความยากขึ้นมาให้แล้วนะผมก็อันนี้ไม่ได้ต้องเล่นแทนเพราะว่าเล่นวิธีผมอ่ะถ้าเจอทีมที่มันเล่นเกมรับแย่ๆแบบนี้ผมก็แย่เหมือนกันนะครับผม <laughs> เพราะว่าที่เราชนะได้เยอะเนี่ยเพราะว่า quarter 1 quarter 2มือเรา hot hand นะผมคือชู3แต้มลงไปเยอะมากอ่ะ นี่ไงเดี๋ยวมาดูนะผมว่าผลงานส่วนตัววันนี้ทั้งหมดสุดท้ายเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวดูซิ ดูกันหน่อยนึง68 แต้ม1 rebound 10 assist แล้วก็1 steal นะผม steal มาได้รอบหนึ่งนะผม3แต้ม field goal วันนี้เราได้ 65% ตอนเป็น All Star รู้สึกผมจะได้อยู่ประมาณ 85% นะอันนี้ถือว่าลดลงไปเยอะเหมือนกันเพราะตอนหลังมันไม่ได้นะ วันนี้ Dead Eye Agent 3 แล้วก็ Guard Up โอเค กลางๆ แต่ผมสนใจ Green Machine มากกว่า ถ้า Green Machine ทองเมื่อไหร่นี่น่าจะง่ายกว่านี้เชโดตอนนี้ไม่ได้แค่แซงไซออนวิลเลียมสันคนเดียวเท่านั้นแล้วนะครับผม แซงทางด้านของเจสันเททัมไปแล้วด้วยครับผม โอ้โห บ้าไปแล้วครับผมทางด้านของ MP หรือว่ายูดิวะเรนะครับผม โอ้ก็เป็นอะไรอะสถิติ 2 อย่างแล้วเนาะทำแต้มเยอะสุดใน 1 เกมนะผม 123 คะแนนนะผม 3 แต้มเยอะสุดใน 1 เกมนะผม 41 ลูกนะครับผม แล้วก็ อะไรเนี่ย Rookie Season 3 Point Made 3 แต้มที่เกิดจาก 3 แต้มทำได้เยอะที่สุดนะผมทำมาแล้ว 186 คะแนน oh my god บ้าไปแล้วครับผม <laughs> อย่างโหดคนต่อไปที่เราต้องแซงให้ได้เนี่ย เป้าหมายต่อไปคือทางด้านของโจเอลเอมบีดนะครับผม ก็เป็น MVP มาแล้ว 1 ครั้งนะครับผม ติดทีม All Star 5 ครั้ง แล้วก็ โอ้ เป็นทีมยอดเยี่ยมในเกมรับถึง 3 ครั้งนะครับผม โอเค เป้าหมายของเราต่อไปคือ Embiid นะครับผมต้องแซงให้ได้เว้ย นิดเดียว
At least 60 points in 5 consecutive games.
ว้าว 60 แต้มใน 5 เกมติด โอ้โห นี่มัน บ้าไปแล้วนะ
I only have one question for you.
ครับผมถามได้คำเดียวเลยอ่ะ
Are you human?
คุณยังเป็นมนุษย์อยู่ใช่หรือเปล่าเนี่ยฮะ คุณเรบอกหน่อยสิ <laughs> ยังเป็นคนอยู่ไหม ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ I'm a basketball player to my core อุ้ยรากแก่นของผมคือการเป็นนักบาสเกตบอลเลยแหละครับ Well, I'm not a basketball playing dog เอ้ย คุณก็รู้อยู่แล้วผมไม่ได้เป็นแค่นักบาสเกตบอลซะหน่อยอะต่อบนแล้วกัน
I'm a basketball player to my core.
ต้องตอบอย่างนี้แล้ว กันนะผมเป็นนักบาสเกตบอลตั้งแต่ ตัวไปถึงหัวใจเลย
Ever since I was a kid,
ตั้งแต่ผมยังเด็ก
this game has been my passion
แล้ว สิ่งนี้ทำให้ผม รู้สึกมีความถวิลหาแล้ว
and my calling.
ก็รักในมัน
I've always felt a deep connection to it.
มากๆครับ ผมรู้สึกว่า ผมมีอะไรผูกพันกับ
Like when I step on the court,
มันไว้ อย่างเช่นตอนลงไปในสนาม เนี่ย
I feel like I'm part of something bigger than myself.
ผมรู้สึกว่าผมเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่ใหญ่ ยิ่งกว่าตัวเอง
It's almost religious.
มันคล้ายๆเหมือนกับความ เชื่อนะ
Basketball connects me to generations that
บาสเกตบอล เนี่ย connect กับผม มาตั้งแต่รุ่นก่อนหน้าผม
came before me and generations that
และมันจะอยู่ต่อไปหลังจา กรุ่นของผมด้วยซ้ำ
come after me. It's an incredibly special feeling.
มันเป็นความ รู้สึกที่พิเศษที่เรามีให้กันนะ ครับ
It makes me feel more alive than anything else in this world.
และผม คิดว่า น่าจะเป็นสิ่งเดียวที่ผมถวิลหาสุดในโลกใบนี้แล้วทำให้ผมอยากมีชีวิตชีวาที่สุดแหละครับ อุ้ยแล้วตอนนี้เรามีแฟนๆถึงแล้วนะครับผมนะ มีฐานแฟนคลับมากกว่า 1,650,000 แล้วนะครับผม แล้วก็ฐานแฟนคลับทางด้านของธุรกิจเนี่ยมากกว่า500,000แล้วนะครับผมทำให้เรารับทางด้านของ endorsement อันแรกได้แล้วก็คือ AT&T นะครับผม รับเลยจ้า คุณอยากจะ sign กับ AT&T ใช่ไหม sign สิครับผม โอ้โห ต้องการสปอนเซอร์อยู่แล้วครับผม ไป เรียบร้อยครับผม เซ็นสัญญากับทางด้านของ AT&T เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ได้เงินมาแล้วจ้า สบายๆไปอีก วู้ฮู้ นี่ โอ้โห อย่างแท้ครับผม connecting change everything โอ้โห การเชื่อมต่อเปลี่ยนทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง โอ้โห แล้วดูครับผม <laughs> งั้นขอลาไปด้วยภาพนี้เลยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ part นี้นะ เราก็ทำแต้มมากกว่า 60 แต้มนะครับผม 5 เกมติดนะครับผม สร้างสถิติเพิ่มอีกแล้วนะครับผม แล้วตอนนี้ต้องบอกเลยว่า ไม่มีใครหยุดยั้งทางด้านของ เรแห่งตระกูลยูดิวะได้อีกต่อไปแล้วนะครับผมความยากผมปรับเป็น Superstar ให้แล้วนะผมอาจจะยังไม่เก่งถึงขนาดไปเล่น Hall of Fame เหมือนคนอื่นแต่ว่าจะพัฒนาฝีมือตัวเองต่อไปเรื่อยๆ แล้วสัญญาว่าเดี๋ยวจะเปลี่ยน Hall of Fame ให้นะครับผม ชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง g4yu กับยูดิวะเรกันต่อไปด้วยนะกันนะครับผมกับเกม NBA 2K24 นะครับผมเสาร์นี้ลาไปก่อนพบกันใหม่ part หน้าบ๊ายบายครับผม